ทั้งหมด ผมมาหนึ่งครั้ง ยืดตัวให้ตรง สมาธิรอบบ่ายสักนาทีเดี๋ยวพยายามจะทดสอบสติก่อนขึ้นเขา นะครับสรุปเกมไม่ใช่สรุปฐานเมื่อเช้าการที่พยายามให้พวกเรารวมฐาน พบพระอาจารย์แต่ละรูปแต่ละรูปเพื่อให้รู้แนวทาง บางเรื่องที่ท่านมีอยู่ลึกๆท่านอยากจะเล่าท่านก็เล่าให้พวกเราฟังไปหาท่านพระอาจารย์พระครูท่านก็เล่าเรื่องพ่อคุณแม่ใช่ไหม ลูกใช่ไหมครับเกี่ยวกับลูกนะ ลูกท่านเปรียบอย่างไรบ้าง ลูกเปรียบเหมือนอะไรบ้างใครตอบได้ ลูกดีเปรียบเหมือนแมลงผึ้ง ลูกเหม็นหึงเปรียบเหมือนแมลงวันเอ๊ะ ไอ้ลูกนอนกลางวันเปรียบเหมือนแมลงสาบ ลูกเถียงพ่อเถียงแม่ไม่ตกฟากลูกแมลงป่อง ไอ้ลูกจอมหอเขาเรียกลูกอึ่งอ่างมันพอง แต่ไอ้ลูกที่งัดแงะสมบัติพ่อแม่ทุกอย่างเขาเรียกลูกมอดลูกปลวกที่มัน ชอบกัดไม้ จะเอาลูกแบบไหน บุตรมีสามประเภทใช่ไหมครับหนึ่งอวชาติบุตรบุตรที่มีคุณต่ำกว่ามารดา อนุชาติบุตรบุตรที่มีคุณเสมอกับมารดา แล้วก็อภิชาติบุตรบุตรที่มีคุณยิ่งกว่ามารดา มารดายังหาสมบัติอะไรพระสถาน จนอายุจะเข้าโลงแล้วยังไม่ได้อะไรเลยลูกเกิดมา 4-5 ขวบ หาอะไรได้มากกว่าแม่อีกนั่นเรียกว่ามีคุณมากกว่ามารดาอย่างน้องเดียว เกมอะไรนะ ช่อง 5 อุ้ยทะลุ205ใช่ไหมครับรู้หมดเลยครับความจำเป็นเรื่อง5 ขวบได้บ้านกับรถราคา4 ล้านแม่ทึ่งเลย น่าจะคลอดมาจาก6 คน 6 4 24ได้24 ล้าน แต่ละคนก็ <coughs> ลูกสองคนบางคนก็ไม่เหมือนกันอีกบางคนก็อาจจะเก่งบางคนก็อาจจะไม่เก่ง มันจะมีข้อดีข้อเสียคู่กันลูกแฝดเหมือนกันครับนิสัยจะต่างกันใช่ไหมครับคนหนึ่งอาจจะร่าเริงอีกคนหนึ่งอาจจะดูหงอยเหงาเศร้าๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา นี่เป็นต้นนะครับเรื่องลูกนะ ไปหาพระอาจารย์ทัศนะท่านพูดเรื่องอะไรบ้างเมื่อเช้า จำได้ไหม ฮะ อ๋อคุยกันเล่นอาจารย์ไม่มีอะไรมาเป่ายิงฉุบกัน โอ้น้อยออก ใช่ไหม อาจารย์ อิคิสังอาจารย์พูดเรื่องอะไรพวกเราไม่ถามท่านนะ ตอนนี้ท่านมีอารมณ์ปั่นป่วนอยากจะเปลี่ยนสีผ้า อาจารย์ห้ามไว้อย่าพึ่งเลยก่อนเข้าพรรษา พวกเราขอร้องท่านให้ท่านอยู่ในพุทธศาสนานานๆศาสนาจะได้สุดหรือว่าไม่ใช่จะได้สูงขึ้น พูดผิด นะ ผมกล่อมท่านหน่อยพระอาจารย์กล่อมแล้วจริงๆท่านลาสิกขาแล้วนะนี่เดือนนี้พระอาจารย์กล่อมไปจนถึงเข้าพรรษา นะพระอาจารย์เดี๋ยวไม่มีคนถ่ายวิดีโอให้ หาคนทำงานยากนะครับส่วนพระอาจารย์ทวีนะครับแนะนำเรื่องอะไรบ้าง ของพระอาจารย์ไม่ต้องพูดนะครับมากลุ่มพระอาจารย์พระอาจารย์จะเงียบพระอาจารย์จะไม่คุย พวกเธอไม่มีโอกาสได้คุย อ้าปากจับไมค์ได้ไหลลื่นเลย นะการพูดนี่ดีอย่างนะครับหัดพูดไปเรื่อยๆถ้าน้องปันนี่มาจากอีสานที่ภาษาไทยต้องชัดเจน ต้องชัดนะครับไม่อยากให้เหมือนทาทายังนะไม่ชอบเลยไทยไม่ชอบเลยไม่ใช่โอ้ หน้าตาออกไทยพูด นะ รู้สึกอะไรทุกคนไทยด้วยมันก็แบบ อะไรนะวันนี้เรามีอะไรเราเอามาโคกันนะ ทุกอย่างมันได้ happy ฟังดูแล้วคนไทยพูดไทยคำอังกฤษคำพระอาจารย์เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบไม่รักษาวัฒนธรรมพระอาจารย์ฟังแล้วรู้สึกแอนตี้ไหม ไม่ชอบ นะครับเรื่องบางเรื่องบางทีพูดไปแล้วมันยังไงนะโอ้ยวันนี้ชีวิตมันไม่ appreciate มากเลยไม่รู้แปลว่าอะไร อะไรไม่รู้อะไรฟังแล้วพูดรู้สึกปวดเฮดมาก ไอ้คนฟังรู้สึกอยากจะเป็นเอดแทนมัน นะคำพูดนี่สำคัญนะครับเราเป็นคนไทยต้องรักษาวัฒนธรรมไทยเจคนไทยด้วยกันก็รู้จักยิ้มหน่อยใช่ไหมน้องกันเนี่ยยิ้มยากกว่าหน้าตา หน้าก็นั่นแหละ อย่ามายุ่งกู รู้จักยิ้มใช่ไหมครับยิ้มหนึ่งครั้งต่ออายุ1 วัน2 ครั้ง2 วัน3 ครั้ง3 วันแต่อย่ายิ้มทั้งวัน ยิ้มทั้งวันไปศรีธัญญา เคยเห็นคนบ้าเรียนไหมครับโอ้ยพยายามไปศรีธัญญาคนบ้าเรียนเฮ้ยโอ้ยอยากไปพระอาทิตย์หรอดูมันคุย นั่งอยู่สองคน ไปยังไงไอ้ว่ามันร้อนแน่ อีกคนนึงยังฉลาดพระอาจารย์ก็นึกว่ามันฉลาดไอ้นี่หันมาตบไอ้บ้าไปตอนกลางคืนสิ แม่คนบ้าคุยกัน ไอ้นี่นึกว่าจะฉลาดหันมาตบหัวนี่ไอ้บ้า ไปกลางคืนกูก็มองไม่เห็นสิแน่ อันนี้ก็ตบหัวไอ้บ้า เดี๋ยวกูไปอย่างนี้กูจะส่องไฟฉายให้ มึงปีนไปตามลำแสงไฟฉายกู อันนี้หันมานึกว่าจะฉลาดตบหัวไอ้บ้าเกิดกูปีนไปมันดับไฟฉายกูก็ตกลงมาตาย โอ้ยคนบ้าคุยกัน พระอาจารย์หลงเชื่อคนบ้าให้มันเข้าไปปุ๊บมันยืนอยู่ข้างกำแพงมันเอาหูพิงกำแพงอยู่พระอาจารย์ถามลุกลุกรอเฮ้ยเล่นกับมันหน่อยต้องเล่นนะครับไปไปไป เราไม่มีอะไรกัน ทำอะไร เฮ้ยนี่มาเรียกพระอาจารย์นี่นี่ โอ้อะไรเรียกนี่นี่แต่เราก็หลงเชื่อ ยอมบ้าไปปุ๊บ ฟังดูฟังดู แล้วเราก็หลงแนบหูไปกับมันข้างกำแพง ก็เงียบกริบข้างหลังมันเป็นทุ่งนาเลย ก็ถามมีอะไรลง เออมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว โอ้ย ตอนนั้นมันบ้าหรือมันแดนเซอร์ไม่รู้ หลอกคนบ้าแล้วคนบ้าหลอกคืนก็ปวดหัวเลย นะ นี่เรียกว่าสไตล์คนบ้านะครับเวลาไปสอนคนบ้าโอ้ปวดหัว สมองคนบ้าทำ นะครับถ้าอยากเลิกตอนนี้ครับมีค่ายไหนเป็นคนที่ไม่เต็มปากมาถ้าอยากจะไม่มา บอกคุณครูว่าโรงเรียนหน้าโรงเรียนมหาลัยถามพระครูก่อนเต็มไหมครับ พอครูบอกแต่ห้องไม่เต็มไม่มาแต่ที่มานี่มีแต่คนเต็มโอเคโชคดีหน่อย ไปกันมาอยู่เนี่ยวัน โอ้โหเสียงเดินพวกมันเลยครับ ใช่ไหม เคยไปบรรยายไป ติดต่อกันอย่างนี้เอารถตู้มารับพระนะพอถึงเวลารถตู้ไม่มาเอารถรับคนขังนะครับมารับพระ10 องค์ พระอาจารย์ก็โอ้ตายเลยไปนั่งรถคนคุก โอ้ยตาย เราจะขึ้นไปนั่งข้างหน้าก็เดี๋ยวผมต้องไปนั่งหน้านะอย่างน้อยก็มีพระข้างหน้าเขาให้รู้ว่าพระไปสวดอะไรใช่ไหมไปขึ้นข้างหน้าปุ๊บคนคุมที่มันมารับมานั่งเต็มเรียบร้อยแล้ว มันบอกเฮ้ยโยมมานั่งหลังเนี่ยอ๋อไม่ต้องหลวงพี่นั่งหลังเลยครับ เอาหลังก็หลัง เดินขึ้นมาหลังเปิดประตูแก๊ส นี่ว่าครับมันก็เปิดประตูให้เหมือนต้อนนักโทษขึ้นรถนะครับ พระเดินสี่ลูกขึ้นไปนั่งปุ๊บล็อกก่อนชึบ ลงก่อนแก๊สมันจะล็อกคอมไป หวาดเสียว ไอตอนนั่งไม่เท่าไหร่นะครับวิ่งไปติดไฟแดงครับ เด็กมองเป็นแถวเลยนะ เด็กอนุบาลมันไม่รู้มันก็ตะโกนบอกแม่แม่พระติดคุก โอ้ยตาย ไม่ได้ติดคุกลูกอยากไปบรรยายอยากไปบรรยาย โอ้ยอธิบายภาษาไม่อยู่บนมือมีการไปโบกมือให้เด็กอีกเด็กพูดพระติดคุกพระถูกจับ โอ้หลายเวอร์ชันมากนะครับชีวิตพระก็ลำบาก เข้าไปคุกเนี่ยโอ้ยเข้าไปผู้คุมอยู่ข้างในเขาพูดดีมากเลยแต่คำพูดมันไม่น่าฟัง พระดีเรียนกันเอายังไงพระครูพระคุณเจ้าชอบแดนไหนเลือกเอาเลยครับ มีแดน ยาเสพติดแดนโน้พระอาจารย์พระคุณเจ้าชอบแดนไหนเลือกเลยครับคืออยากให้เราไปเรียกแดนไหนเลือกเรา อยากกับเราอยากจะเข้าไป แล้วป้ายเรือนจำมันก็ทะลึ่งไปเขียนยินดีต้อนรับ ใครจะเข้าไปหรอว่ายินดีต้อนรับกูไม่เข้า นะครับไม่เอานะครับเรื่องพวกนี้แต่ถ้าพวกเด็กโตขึ้นเดี๋ยวมีประสบการณ์เดี๋ยวเป็นครูบาอาจารย์เดี๋ยวได้สอนจะมีประสบการณ์หลายๆอย่างที่มาแชร์กัน นะครับเรื่องคนไทยเนี่ยก็จะเยอะมากที่อยากจะเล่าให้ฟัง พอเวลาไม่ทันมีสักเรื่องไหม คนไทยขี้คุยเคยได้ยินไหมครับคนไทยขี้คุยมาก